อีแก้วปิ้งไก่
อะคือ หอมลุ่มชะไข่แถวไหนเนี่ย
ท้ายวัดมะวึง ได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยาม ผู้คนล้นหลาม ราคาไม่แพง มาสิมาสิมาช่วยซื้อ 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 ช่วยซื้อหน่อย เจนิดน้องอีทเฮียอาลุงขำปลาน้องจ๋าพี่จอย ช่วยซื้อไก่หน่อยนะ อุดหนุนแก้วหน่อยตัวละร้อยไม่แพงหรอกพี่
ถ้าเกิดอาชีพอย่างคุณพี่ค่ะขายปิ้งไก่
คุณพี่ทำอาชีพอะไรครับคุณพี่ทำอาชีพอะไรครับพี่ต้นนะ
ขายไก่ค่ะ
โอเคไก่ปิ้ง
เวลาซื้อแล้วต้องไปทานใต้น้ำนะคะ
ไม่ใช่ละฮะ
อ๋อไม่ใช่
อันนี้ไก่ปิ้งเนาะโอเคเป็นพ่อค้าแม่ค้า
ไก่ปิ้งค่ะ มีหน้าร้าน
โอเค
นี่ร้านที่ฉันเองค่ะสวยไหมคะ
ดีมากเลยครับ
ชุดโอเคไหม
สวยกว่าไก่
ตลาดแตกเลยนะที่ฉันเปิดร้านยังไงนะผู้ชายมาซื้อเต็มเลย
ซื้อพี่ต้นน้ำหรือว่าซื้อไก่ฮะโอเค
ซื้อไก่ค่ะ ตอนนี้อยากจะได้รถสักคันค่ะไว้ขนของเพราะว่าตอนนี้กิจการหลานสำคัญ
เอา อ๋อ เอาไว้ใช้ ขนพวกวัสดุอุปกรณ์ในการทำมาค้าขายเนาะ
ใช้งาน ใช่ ใช่ แนะนำหน่อยสิคะเอาแบบดาวน้อยๆ
ได้เลยครับ ได้เลยครับวันนี้ขออนุญาตแนะนำเป็นรถอ่า
ค่ะ เอา ไงคะ
Ranger เอ็กซ์ แอล Street
สตรีทไหนคะมันเป็นยังไงคะขอพี่ดูหน่อย
ครับผม ได้เชิญทางนี้เลยครับล่องทางนี้เลยตามมาเลยครับอ่า
โอ้
Ranger เอ็กซ์ แอล Street นะครับ
ราคาค่ะ
หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท
Oh my god.
ไม่ถึงเจ็ดแสนบาทหก หกแสนนิด
อุ้ยแต่มันอันนี้คือครบทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ตามนี้เลยฮะ
กระจังสติกเกอร์
ทุกอย่างนี้มาจากโรงงาน
แล้วใช้เงินดาวน์เท่าไหร่คะ
เงินดาว เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เอ็กซ์ แอล Street ตรงนี้เราจะเป็นตัวกระบะแคปตัวเตี้ยนะครับตัวของ Ford เราตัวนี้ อ่าเป็น ตัวเตี้ยที่สามารถใช้งานได้ บรรทุกได้แล้วก็มีความสปอร์ตมีความสวยงามบวกกับตัวอุปกรณ์ชุดแต่งต่างๆที่เรามอบมาให้กับลูกค้าตัวนี้
อ๋ออีกนิดนึงค่ะตัวนี้มันมีระบบอะไรนะที่ว่าที่ที่
ช่วยโทรออกฉุกเฉิน
ฉุกเฉินด้วยใช่ไหมคะ
อ่าอย่างนี้ครับ ระบบ Ford เราจะช่วยโทรออกฉุกเฉินให้ในกรณีที่
เราเกิด
แอร์แบ็กแตก
แต่นะคะ
นะครับเราชนหนักเรา คว่ำรถคว่ำรถพลิกคว่ำตามหรือ
อะไรตัวนี้ก็จะรีโค
หรือเราโดนรถ ชนด้านท้ายจนระบบ
อ๋อ
จ่ายเชื้อเพลิงหยุดทำงานก็คือโดนชนท้ายอย่างหนักนะครับสองกรณี
อืม
หน้าจอซิงค์จะโทรออกให้
เยี่ยม โดยอัตโนมัติ
อัตโนมัติโทรไปที่หนึ่งหกหกเก้า
อ๋อปอเต็กตึงนะคะ
อ่าเป็นเขาเรียกว่าศูนย์นเรนทรนะครับเพื่อช่วยเหลือ
ศูนย์นเรศร ขออนุญาตใส่เกิด
อ่าจับ จี พี เอส ของรถแล้วก็มีทางหน่วยฉุกเฉินเข้ามาช่วยเหลือเราได้เรื่องของน้ำมันนี่ครับ
หน่อยขออันนี้คือ Eco
ตัวนี้เป็น Eco Sticker ของทางกระทรวงพลังงานนะครับผมตัวนี้เห็นไหมครับว่า
จากโรงงาน
สภาวะรวมอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรทีเดียว
อย่างนั้นเลย
อันนี้ภาวะรวมนะสมมุติเราขับต่างจังหวัดหรือเราขับไปยังที่โล่งๆ สามารถเปลี่ยนน้ำมันได้ถึง สิบหก สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร
โอ้ อืมอืมอืม
ถึงบอกว่ารถเราค่อนข้างประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์สองพันสอง
ได้ได้
มีทั้งสมรรถนะและประหยัด ตอนนี้เราก็มีไฟแนนซ์หลายที่เนาะ หลักๆก็จะเป็นทิสโก้
โอ้เห็นว่าเอาใจพ่อค้าแม่ค้าอย่างที่ใช่ไหมคะ
ใช่ ทิสโก้เขาจะมีแคมเปญที่เขาเรียกว่า
บสย
บสย บสยก็เป็น
ไม่ใช่กยศ
ไม่ใช่นะฮะกสกู้
นะคะ อันนั้นกู้เรียนนะคะ
อันนี้กู้เรียน อ่า อันนี้บสย
บสย
ช่วยค้ำประกันพ่อค้าแม่ค้า
โอ้ดีมาก
สำหรับการออกรถไปในการใช้ธุรกิจ เพื่อความคล่องตัวในการ
เนี่ยมีหน้าร้าน
ถูกต้องเรามีหน้าร้าน เรามีบิลใบเสร็จซื้อขาย
นี่ค่ะมีหมดเลย
อ่าเรามีสต็อกสินค้า
มีหนี้สินด้วย
อ่า ลูกแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็อย่าเพิ่งน้อยใจ สามารถซื้อได้นะครับ เรามีหน้าเว็บเพจ Facebook ไลน์ หรือว่า ตัวที่เราทำเว็บไซต์ไว้ ต่างๆนะครับ
ได้ได้ได้
มีสต็อกสินค้า มีใบเสร็จ มีการแชทกับลูกค้าซื้อขาย มี statement ซื้อได้ครับ
ผ่อนตกเดือนเท่าไหร่คะถ้าดาวเก้าพันเก้าอีกครั้งหนึ่ง
หนึ่งหมื่นนิดๆหมื่นนิดๆครับผม
หนึ่งหมื่นนิดๆอ่ะโอเคถ้าดาวห้าหมื่นเก้าก็เจ็ดแปดพัน
ถูกต้องลดลงมา
โอเค
อยู่ที่
ของแถมทั่วไป
ถูกต้องอยู่ที่ว่าลูกค้ามีอ่างบประมาณในการใช้เงินออกรถเท่าไหร่
ได้ค่ะ
มากน้อยเรามาคุยกัน
ได้ได้ได้โอเคเดี๋ยวนี้ฉันโอนจองคันหนึ่งเลยค่ะวันนี้
เราช่วยเหลือให้ลูกค้าได้มี ได้ครับ พี พี เอส Intergroup รามอินทรา กมสี่
โอนใส่คุณตีนะ
ไม่ต้องโอนให้ผมครับโอนเข้าบริษัท
อ๋ออ๋อนะคะ
โอนเข้าผมนี่ผม
โอนให้คุณตีตรวจสอบนะคะ
โอนเข้าผมผมเข้าไปผมไปซื้อ
ไก่ปิ้งกับพี่เลยนะคะโอเคค่ะ
<laughs> โอเคครับ
สำหรับวันนี้นะคะพี่ต้นน้ำผู้จัดการฝ่ายขายแห่งฟอร์ด พี พี เอส อินเตอร์กรุ๊ปและคุณตีใหญ่ณซอยเมียล่า
ใช่ครับ
ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในรอบหน้านะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขายแถวไหนเนี่ย
ท้ายวัดมะวึง ได้กินแล้วจะต้องถึง รสชาติเป็นหนึ่งหนึ่งในสยาม ผู้คนล้นหลาม ราคา ไม่แพง มาสิมาสิมาช่วยซื้อ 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 ช่วยซื้อหน่อย